ช่วงนี้ขึ้นไปที่เหนือกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาแล้วก็เผชิญกับปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่าด้วยนะคะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีคำสั่งให้กรมควบคุมโรคค่ะสำรองหน้ากากอนามัยกว่า 200,000 ชิ้นด้วยกันนะคะ เพื่อมีการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ในพื้นที่ของภาคเหนือ หากคุณภาพอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ปลอดภัยค่ะนายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงมาตรการการดูแลสุขภาพประชาชน จากผลกระทบปัญหาหมอกควันไฟป่า ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนว่า ได้มอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด 9 จังหวัดประกอบด้วยเชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน พะเยา แพร่ น่าน และตาก จัดเตรียมเครื่องมือแพทย์เวชภัณฑ์ และยาประจำห้องฉุกเฉินต่างๆ ในโรงพยาบาล เพื่อให้บริการประชาชนที่เจ็บป่วยอย่างทันท่วงที โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีความเสี่ยงเจ็บป่วย จากปัญหาฝุ่นควันไฟที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ได้แก่เด็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคหอบหืด ผู้ป่วยโรคถุงลมปอดอุดตันเรื้อรัง แล้วก็ผู้ป่วยโรคหัวใจ พร้อมทั้งขอให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ หลีกเลี่ยงการสูดละอองหมอกควัน และหากมีอาการผิดปกติ เช่นแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม แสบตา ก็ขอให้รีบไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน นอกจากนี้กรมควบคุมโรคยังสำรองหน้ากากอนามัย 270,000 ชิ้น เตรียมแจกจ่ายแก่ประชาชนเพื่อใช้ป้องกันการสูดฝุ่นละอองเข้าสู่ปอด หากคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ปลอดภัย ซึ่งล่าสุดแจกให้ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบนไปแล้ว 150,000 ชิ้นค่ะ